ก็สวัสดีครับนักเรียนนะครับ ในหน่วยการรู้ที่1นะครับแนวคิดเชิงนามธรรมนะครับ ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องแนวคิดเชิงนามธรรมนะครับ การนำแนวคิดเชิงนามธรรมไปใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่นักเรียนจะต้อง คิดอยู่เสมอนะครับ ก็คือการคัดแยกคุณลักษณะที่สำคัญออกจากรายละเอียดที่มันไม่จำเป็นนะครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่จำเป็นนะครับจริงๆนะครับ แล้วก็เพียงพอกระชับในการถ่ายทอดองค์ประกอบของปัญหาต่างๆนะครับ ที่นักเรียนจะแก้ไขในนั้นๆเนี่ยนะครับทำให้การแก้ปัญหานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็จะช่วยให้ในการออกแบบและขั้นตอนวิธีในการหาคำตอบของนักเรียนนั้นทำได้ง่ายขึ้นนะสะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ อีกทั้งยังเพิ่มโอกาสที่จะพบว่าปัญหาที่กำลังแก้ไขนะครับเป็นสิ่งเดียวกับปัญหาเดิม ที่นักเรียนอาจจะเคยแก้มาแล้วนะครับ อาจจะมีประสิทธิภาพบ้างไม่มีประสิทธิภาพบ้างนะครับ ถ้าไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับวิธีการแก้ปัญหาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนวิธีการแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยนักเรียนเคยแก้มาแล้วเนี่ยก็เราสามารถใช้วิธีการเดิมนะครับ เพื่อที่จะแก้ปัญหา ใหม่ๆ ที่มีปัญหาในลักษณะเดียวกันหรือว่าคล้ายๆกันได้นะครับ ก็จะส่งผลให้สามารถนำวิธีการที่มีอยู่แล้วนะครับ มาประยุกต์ใช้งานได้ โดยเราไม่ต้องออกแบบวิธีการแก้ปัญหาใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับผม การออกแบบการแก้ปัญหาโดยนำแนวคิดเชิงนามธรรมมาประยุกต์ใช้นะครับ ก็จะทำให้การแก้ปัญหาของนักเรียนนะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในบทนี้นะครับครูก็จะกล่าวถึงกระบวนการในการพิจารณารายละเอียดของปัญหานะครับ ซึ่งจะนำให้นักเรียนเนี่ยไปสู่วิธีการแก้ปัญหาได้นะครับ รวดเร็วแล้วก็ถูกต้องนะครับ แนวคิดเชิงนามธรรมนะครับ เป็นองค์ประกอบหนึ่งของแนวคิดเชิงคำนวณนะครับ ซึ่งใช้กระบวนการคัดแยกคุณลักษณะที่สำคัญออกจากรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ในปัญหาหรืองานที่นักเรียนกำลังทำหรือว่าพิจารณาอยู่นั้น เพื่อให้ได้ข้อมูลที่จำเป็นและก็เพียงพอต่อในการแก้ปัญหาแต่ละครั้งด้วยนะครับ ชวนคิดนะครับ ถ้านักเรียนเขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษลงบนกระดาษ เพื่อทำป้ายชื่อแล้วนะครับ จะเขียนได้กี่แบบและก็อะไรบ้างนะครับ นักเรียนลองคิดตามนะครับ แล้วก็ลองปฏิบัติดูนะครับ ในการแก้ปัญหาหนึ่งอาจจะมีวิธีการแก้ปัญหาได้หลากหลายวิธี ขึ้นอยู่กับการมองปัญหาของนักเรียนนะครับ การมองเห็นรายละเอียดของแต่ละคน เป้าหมายของโจทย์ปัญหาต่างๆ และประสบการณ์ของนักเรียนหรือว่าของผู้ที่แก้ปัญหานั้นๆนะครับ ดังตัวอย่างที่ครูยกมาให้ต่อไปนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับจากรูปนะครับจากสไลด์ตรงนี้นักเรียนลองดูนะครับตัวอย่างคำทักทาย hello นะครับในภาษาอังกฤษรูปแบบต่างๆก็ในที่นี้ก็จะมีอยู่6รูปแบบนะครับที่ยกมาให้นักเรียนดูนะครับนักเรียนลองสังเกตดูนะครับ คำว่า hello แต่ละตัวมีรูปแบบที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่ผู้เขียนแต่ละคนมีนะครับโดยรูปแบบแต่ละคนนะครับมีอยู่ถ้าจะถ่ายทอดให้ผู้อื่นรับรู้และเข้าใจทุกอย่างนะครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับและก็อาจจะไม่มีความจำเป็นที่ผู้อื่นจะต้องรับรู้รายละเอียดทั้งหมด นะครับ จากรูปนักเรียนจะเห็นว่ารายละเอียดที่ชัดเจนที่สุดคืออะไรครับก็หนึ่งก็คือก็จะเป็นสีอักษรนะครับสีของตัวอักษรก็จะชัดเจนนะครับ แต่ละประโยคนะครับ2ก็คือรูปแบบตัวอักษรหรือว่าฟอนต์นะครับฟอนต์เอียงนะครับแล้วก็ฟอนต์ต่างๆตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่หรือว่าคำภาษาอังกฤษนะครับตัวอักขระภาษาอังกฤษ5ตัวนะครับรายละเอียดอื่นๆนะครับผม ต่อไปนะครับ Hello ประกอบด้วยประเด็นใดบ้างที่เป็นลักษณะทั่วไปแล้วก็ประเด็นใดบ้างที่เป็นลักษณะเฉพาะนักเรียนมาดูข้างล่างได้เลยนะครับ ตัวนี้ครูยกตัวอย่างให้ลักษณะทั่วไปก็คืออักขระภาษาอังกฤษ5ตัวใช่ไหมครับคือ H E L L O hello นะครับหรือแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคำภาษาอังกฤษ1คำนะครับตัวนี้จะเป็นลักษณะทั่วไป นะครับถ้าเป็นลักษณะเฉพาะเนี่ยก็จะเด่นขึ้นมาอีกนะครับก็คือสีตัวอักษร นะครับขนาดแล้วก็รูปแบบตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่นักเรียนกลับขึ้นไปดูข้างบนนะครับก็คือ รูปแบบตัวอักษรสีตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่นะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับก็จะเป็นจุดเด่นขึ้นมาเลยนะครับเป็นลักษณะเฉพาะ นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปมาดูการถ่ายทอดรายละเอียดของปัญหาและการแก้ปัญหา ต่างๆนะครับ การเดินทางกลับบ้านหลังเลิกเรียนนะครับจากรูปนักเรียนก็จะเห็นว่าก็จะมีบ้านนะครับบ้านของนักเรียนเองแล้วก็มีห้องสมุดนะครับแล้วก็มีโรงเรียนแล้วก็สุดท้ายก็เป็นร้านขนม แต่ละรูปนะครับในการเชื่อมต่อกันก็จะมีระยะทางนะครับก็จะบอกเรื่องระยะทาง ว่าใช้ระยะทางเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีต้นไม้ต่างๆซึ่งรายละเอียดตรงนี้ก็จะมีค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ตัวนี้ครูจะให้นักเรียนวิเคราะห์ดังนี้นะครับ หนึ่งเนี่ยเส้นทางเดินทางจากโรงเรียนกลับบ้านนะครับใช้ระยะทางสั้นที่สุดเท่าไหร่นะครับนักเรียนก็ลองดูนะครับระยะทางจากโรงเรียนนะครับกลับบ้านนะครับใช้ระยะทางสั้นที่สุดเท่าไหร่นะครับ2ก็คือเส้นทางเดินทางจากโรงเรียนนะครับกลับบ้านนะครับ มีเงื่อนไขก็คือสั้นที่สุด นะครับแล้วก็ต้องแวะร้านขายขนมด้วยนะครับก่อนจะกลับบ้านนะครับนักเรียนก็ลองดูนะครับ3ก็คือเส้นทางเดินทางกลับบ้านที่สั้นที่สุดนะครับแล้วก็ต้องแวะร้านขนมด้วยแล้วก็เลือกทางเดินเฉพาะที่มีร่มเงานะครับร่มเงาก็คือบริเวณที่มีต้นไม้ นะครับแล้วก็ต้องสั้นที่สุดด้วยนะครับตรงนี้นักเรียน ลองพิจารณาดูนะครับว่า เราจะเดินทางไปทางไหนนะครับ นักเรียนดูแผนภาพข้างล่างนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าแผนภาพแสดงแผนภาพเชิงนามธรรม ที่จะให้ข้อมูล ที่เพียงพอที่จะให้นักเรียนตอบคำถามจากข้างบนเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือเป็นสัญลักษณ์วงรีนะครับวงรีตรงนี้ก็แทนเรื่องสถานที่ก็มีบ้านมีห้องสมุดมีโรงเรียนแล้วก็มีร้านขนม นะครับตามรูปข้างบนนะครับ2ก็คือเส้นตรงเส้นตรงนี่ก็จะแทนถนนที่เชื่อมระหว่างสถานที่นะครับ เส้นตรงนะครับต่างๆมันสามารถเชื่อมต่อกันได้ทุกที่นะครับแล้วก็ต่อไปก็คือตัวเลขกำกับเส้นก็คือแทนระยะทางนะครับระยะทางของถนน ครับว่ากี่เมตรนะครับตัวนี้แทนเป็นเมตรนะครับ ต่อไปก็คือเส้นสีเขียวแทนถนนที่มีร่มเงาสีเขียวจะมีอยู่4เส้นนะครับ แล้วก็สีดำ1เส้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าเส้นสีดำก็คือไม่มีร่มเงานั่นเองนักเรียนเห็นว่ามันจะง่ายใช่ไหมครับง่ายต่อการที่เราจะหาคำตอบต่างๆนะครับ ถ้าเราดูจากภาพเนี่ยค่อนข้างรายละเอียดค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเราตัดรายละเอียดออกไปนะครับก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็หาคำตอบได้เร็วขึ้นตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นแผนภาพเชิงนามธรรมนั่นเองนะครับที่ให้ข้อมูลเพียงพอที่นักเรียนจะได้ตอบคำถามนะครับหรือว่าจะหาทางกลับบ้านได้ถูกต้องนะครับตามโจทย์ที่เขากำหนดให้นะครับต่อไปมาดูข้างล่างนะครับปัญหานะครับเส้นทางเดินทางจากโรงเรียนกลับบ้านที่ใช้ระยะทางสั้นที่สุดใช่ไหมครับ จากอันนี้ก็คือจะเป็นเส้นทางในสถานการณ์จริงก็จะมีรูปภาพรายละเอียดเยอะแยะมากมายแต่ถ้านักเรียนทำในลักษณะแผนภาพเชิงนามธรรมเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นนะครับดูเส้นสีน้ำเงินนะครับเป็นหลักนะครับโรงเรียนมาห้องสมุดนะครับแล้วก็กลับบ้านนะครับตรงนี้นะครับ ต่อไปเส้นทางเดินทางจากโรงเรียนกลับบ้านที่สั้นที่สุดแล้วก็แวะร้านขายขนมด้วย ก็คือโรงเรียนนะครับแล้วก็ มาร้านขนมแล้วก็กลับบ้านนะครับตัวนี้จะสั้นที่สุดเพราะว่าระยะทางตัวนี้มัน900 เมตรใช่ไหมครับตัวนี้มัน500นะครับนักเรียนก็ดูแต่ถ้าดูนี่ดูง่ายมากถ้าเป็นเส้นทางในสถานการณ์จริงเนี่ยค่อนข้างที่จะหาคำตอบได้ช้าแล้วก็ดูยากนะครับอาจจะทำให้คำตอบมันคลาดเคลื่อนได้นะครับสุดท้ายก็คือเส้นทางเดินทางจากโรงเรียนกลับบ้านที่สั้นที่สุดใช่ไหมครับกลับบ้านที่สั้นที่สุด บ้านอยู่ตรงนี้โรงเรียนตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องแวะร้านขนมด้วยนะครับ แล้วเขาบอกว่ายังไงครับเขาบอกว่าต้องเลือกเดินทางเฉพาะถนนที่มีร่มเงาเท่านั้นใช่ไหมครับร่มเงาก็คือต้นไม้ใช่ไหมครับตรงนี้ไม่มีต้นไม้นะเดินทางไม่ได้นะครับซึ่งถ้าเดินทางตรงนี้คำตอบจะผิดทันทีก็เดินมาตรงนี้ก็ถึงบ้าน ได้นะครับ ในส่วนของชั่วโมงนี้นะครับ ก็ครูก็จะพูดถึง เรื่องแนวคิดเชิงนามธรรมไว้เท่านี้นะครับหวังว่านักเรียนทุกคน จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าสงสัยในเรื่องแนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ยนักเรียนสามารถสอบถามครูได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ชั่วโมงนี้ครู ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ